ครับแบบนี้เต็มหน้าไปครับผมโอ้โห กับพี่เสือผม เย็ดเคกับช่วงเวลาแตะโบนัสแตกนะครับในกลุ่มนะครับโอ้โหเอาเรื่องผม 100,000 บาทนะครับ คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ
ที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่สี มาแล้วลูก
กราบสวัสดีกันด้วยนะครับแหมวันนี้พบกับเฮีย2อีกเช่นเคยครับผมกับช่องเฮีย2สล็อตซิ่งครับวันนี้มาอยู่กับเกม Fortune of Tiger นะครับก็เป็นเกมของค่ายอลาดินนะครับก็วันนี้นะครับก็มาในทุนน้อยๆนะครับผมแต่มาในช่วงเวลาโบนัสแตกแล้วนะครับแต่เป็นดึกนิดนึงนะก็จะตี 4แล้วนะครับเหลือเวลาแค่7นาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมติดตามพวกเรากันแบบนี้นะก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรากันหน่อยนะครับ แล้วก็อย่างที่เฮียบอกเช่นเคยนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นพอนะ ไปรับชมคลิปกันเลยครับ วันนี้มาทุน69 บาทเท่านั้นเองนะเพื่อนๆโอ้โหวันนี้ครับผมทุนน้อยจังเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าทุนน้อยเนี่ยบวกกับช่วงเวลาแตกเนี่ย จะมาหรือเปล่านะครับ อนุญาตขออนุญาตหมุนเบ็ดละ5 บาทไปก่อนแล้วกันครับ มาวายมาสวยๆแบบนี้ อย่างนี้ได้เรื่องครับ อย่างนี้มีลุ้นนะแล้วแบบนี้ยังไงครับพี่เสือ โอ้โหพี่เสือมาดีนะครับแบบนี้นะมาไปเรื่อยๆครับผมอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะครับ มา แล้วจังหวะนี้ยังไม่มานะครับแล้วพี่เสือว่าไงครับโอ้โหมาถึงก็เอาเลยเหรอพี่เสือแม่มาถึงก็เอาเลยครับ สายโดดครับผมโดดไม่พักเลย ความกัน ก็บวกมา500 บาทครับโอ้โหมาถึงก็เอาเลยครับแหม อะไรเฮียขออนุญาตขยับเบ็ดขึ้นเลยแล้วกันครับช่วงเวลาแตกแบบนี้ครับผม จัดได้เลยนะ ไป มาเบ็ดละ30ครับผม อย่างไงวะรุ่นอะไรแหมแล้วยังนิ่งอยู่นะ ไปโดดไหมแหมอย่างนี้ต้องระวังนะครับอันตรายเหมือนกันนะแต่เรามั่นใจในช่วงเวลานะครับ เวลาดีครับเวลาดีนะครับตอนนี้ใกล้จะตี 4แล้วนะครับ ต้องรีบปั่นนะต้องรีบปั่นนะครับ เดี๋ยวหมดช่วงเวลาโบนัสเมื่อไหร่นี่เสร็จเลยนะครับ โอ้โหช่วงเวลาโบนัสไม่มาเลยนะช่วงเวลาโบนัส แล้วยังไงครับ แล้ววายมาแบบนี้ คูณ10ไปเลยครับเย็ดเค มาถึงก็เอาเลยว่าแตกหนักๆแบบนี้นะครับ โอ้โห เอาเรื่องนะครับเกมเสือเนี่ยโอ้โห 1,500 บาทครับ อ่ะรีบๆหน่อยเพื่อนเร็วเดี๋ยวไว้ช่วงเวลาหมดนะครับเอาเดี๋ยวยากขยับเบ็ดขึ้นเลยกันครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเลยช่วงเวลา bonus time นะครับ ไป ว่าไงวัยรุ่น ยังไงครับ แหมอะไรนิ่งเลยนะ แล้วพี่เสือว่าไงครับ แล้ววายมาสวยครับอย่างนี้เดี๋ยวใกล้โดดแน่นอนมองแล้วใกล้โดดแน่นอนครับแบบนี้นะเดี๋ยวเฮียขออนุญาตขยับขึ้นเลยครับ ไม่ต้องเหมือนกูรีบอะครับไม่ได้รีบนะเวลามันจะหมดแล้วนะครับ bonus time นะแล้วโดดหรือเปล่าไม่โดดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหได้ก้อนทองแบบนี้ก็โอเคนะ อย่างนี้ก็ชื่นใจครับ ไปต่อเลยครับไปต่อเลยนะ แล้วก็ถ้าใครนะครับชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ไม่อยากพลาดนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราสักหน่อยแล้วกันนะครับผม จะได้ไม่พลาดนะครับทุกคลิปที่นายเฮียนำมาลงนะ มา อย่างไงครับแหมเก็บวายมาแบบนี้นะ ไปต่อเลยครับ เก็บวายมาเรื่อยๆนะเก็บวายมาเรื่อยๆนะครับ เอาเร็วเหลืออีก5 นาทีเอง แล้วยังไงครับดอกนี้ มาจนได้ครับโอ้โห แม่นึกว่าจะหมดนึกว่าจะไม่มาแล้วครับ แล้วอย่างนี้ไงอย่างไงวัยรุ่น เต็มหน้าไหม อย่างนี้ก็ชื่นใจครับเต็มหน้าแบบนี้นะครับโอ้โห บวกมาอีกครับผม เจ็ดแค่10,000 บาทครับผมกับช่วงเวลาแตกนะครับในกลุ่มนะครับ เอาเรื่องนะ ไปต่อเลยครับเดี๋ยวเฮียขออนุญาต ดันเบ็ดขึ้นสักนิดนึงแล้วกันนะ ไป300 บาทไป300 บาทไป ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า แตกหนักนะช่วงนี้นะครับ แต่ต้องรีบหน่อยนะนี้เหลืออีกแค่4 นาทีแล้วนะครับเหลือ4 นาทีแล้วนะ ยังไงครับ โอ้โหนี่ใกล้เวลาจะหมด bonus time แบบนี้นี่ ดูดกูยับเลยครับ ไปสิหมุนไป เล่นเหมือนรีบไหมครับไม่ได้รีบนะ ก็ เล่นตามช่วงเวลาครับมันยังไม่หมดเนาะก็เล่นได้อยู่นะครับแล้ววายเก็บมา3ตัวอย่างนี้โอเคครับผมรู้เรื่องกระเบื้องแตกแน่นอน แล้วแบบนี้ยังไงครับโดดหรือเปล่าแล้วแหมทองมาตรงกลางแบบนี้ก็โอเคนะอย่างนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับผมไม่โดดไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับถ้ามาแบบนี้นะครับเอาบวกมา 6,000 บาทครับผม แล้วยังไงครับไปกันต่อเลย แล้วยังไงครับติดบั๊กหรือเปล่าครับพี่เสือเราโอ้ยเรียบร้อยครับผมโอ้โห มาต่อเลยครับแม่จากเมื่อกี้นะครับเกือบโดดนะครับแล้วโดดซ้ำแบบนี้ครับน่าจะเต็มหน้าแน่นอนนะ โอ้โหบวกมาอีก 30,000 บาทครับผมกับช่วงเวลาโบนัสแตกในกลุ่มของเฮียนะครับ เอาเรื่องนะครับโอ้เหลือเวลา2 นาทีนะได้อีกหน่อยได้หน่อยได้หน่อยเอาว่ะเอาว่ะบวกมา 30,000 บาทครับผมได้อีกหน่อยนะได้อีกนิดนึงนะได้อีกนิดนึง ได้อีกนิดนึงเราไปสุดเลยดีกว่านะครับไปสุดเลยดีกว่าไปสุดเลยดีกว่านะ เก็บไว้มาเก็บไว้มา อย่างไงครับ ไหลอย่างนิ่งนะครับโอ้โหพอนิ่งแล้วนิ่งยาวจริงนะพอนิ่งแล้วนิ่งยาวจังเลยครับ ไหลยังไงครับ โอ้โห มันนิ่งยาวเลยนะเอาจริงนะมันนิ่งยาวมากนะ10 หมุนไม่มาเลยเหรอ เฮ้ย ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาแบบนี้ครับไม่เอาแบบนี้ และอย่างที่เฮียบอกนะครับทุกคลิปนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับดูความบันเทิงเท่านั้นพอนะ วายมาแบบนี้ยังไงครับโอ้โหแล้วนิ่งนะครับ เฮ้ย20 หมุนแล้วนะเพื่อนจะไม่มาจริงเหรอ เราลอง ดันขึ้นสักนิดแล้วกันนะครับ มันเลยแล้วเหรอช่วงเวลาก็ยังไม่เลยนะเหลืออีก3 นาทีนะครับเหลืออีก2 นาทีนะ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ มันต้องมาเดี๋ยววะ มันต้องมาเดี๋ยโอ้โหเป็นละพันนะเนี่ย เอาแล้วยังไงครับดอกนี้ มาจนได้ครับโอ้โหครับผมไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับผมกับพี่เสือนะครับขอเต็มหน้าได้ไหมไปเลยนะขอถ้าเต็มหน้ามานี่เฮียไปแล้วนะครับ แล้วยังไงครับแบบนี้เต็มหน้าไปครับผมโอ้โห กับพี่เสือครับผม เย็ดเคกับช่วงเวลาโบนัสแตกนะครับในกลุ่มนะครับโอ้โหเอาเรื่องผม 100,000 บาทนะครับ โอ้โหทุนเราโคตรน้อยนะครับ แม่ขออนุญาตพอเลยแล้วกันนะเพราะน้องก็นี่ก็เลยช่วงเวลามา1 นาทีแล้วนะครับ แม่อย่างนี้ไม่เอาแล้วนะครับก็วันนี้ก็ทุนเรามาน้อยๆนะครับผมแต่ก็บวกมา 123,650 บาทนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะผม แตกแบบนี้นะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับทีมงานเฮีย2ซอสซิ่งนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะให้พวก FC ดูทั้งหลายนะครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตไปถอนเงินก่อนแล้วกันครับแล้วไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ